ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ธนาคารกรุงไทยผู้ดูแลแอปพลิเคชันเป๋าตังแจ้งเวลาประมาณ 16 นาฬิกาวันนี้ขอบคุณประชาชนที่ให้ความสนใจโครงการคนละครึ่ง plus ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนครบ 20 ล้านสิทธิ์แล้ว ผู้ได้รับสิทธิ์เริ่มใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังณร้านค้าที่ร่วมรายการได้ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน และจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23 นาฬิกาเพื่อไม่ให้ถูกยกเลิกสิทธิ์ ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus จะเริ่มใช้สิทธิ์ซื้อขายสินค้าและอาหารจากร้านทั่วไป ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 68 ส่วนผู้ต้องการใช้สิทธิ์สั่งอาหารออนไลน์ผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่จะเริ่มวันแรกในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 โดยทั้งสองกลุ่มใช้สิทธิ์จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 เงื่อนไขสำคัญก่อนสั่งอาหารออนไลน์ด้วยคนละครึ่ง plus รัฐช่วยจ่ายเฉพาะค่าอาหารตามสิทธิ์เฉพาะค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น ส่วนค่าจัดส่งผู้สั่งซื้อต้องเป็นผู้จ่ายตามเต็มจำนวน สามารถใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ด้าน Grab ได้ประกาศสนับสนุนโครงการคนละครึ่ง plus และแย่งชิงร้านอาหารเข้าร่วมแพลตฟอร์มของตนเอง ประกาศลดค่าคอมมิชชั่นเหลือ 7% สำหรับร้านที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ในวันแรก โดยนางสาวจันสุดาธนานิตยอุดม กรรมการผู้จัดการใหญ่ Grab ประเทศไทยกล่าวว่า Grab จัดแคมเปญดึงร้านอาหารเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus กับ Grab Food โดยลดค่า GP เหลือเพียง 7% สำหรับร้านที่สมัครเข้าร่วมโครงการในวันแรกที่เปิดรับสมัครคือ 3 พฤศจิกายน ส่วนร้านที่สมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะถูกคิดค่าคอมมิชชั่นในอัตรา 9% โปรแกรมผลักดันยอดขายเพื่อสนับสนุนร้านเล็กได้แก่แคมเปญ Grab ช่วยลดแจกโค้ดส่วนลดให้ร้านค้าสูงสุด 10,000 บาท และแคมเปญร้านเล็กค่าส่งถูก ช่วยดึงลูกค้าด้วยโปรโมชั่นส่งฟรีทุกออเดอร์ ระยะทางสูงสุด 5 กิโลเมตรสำหรับร้านค้าที่สมัครแคมเปญสำเร็จ ระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2568 มีสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องการทำงาน มีการประชาสัมพันธ์และอื่นๆ